สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอนำเสนอเมนูที่เป็นที่นิยมนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงอ้วนที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในย่านคลองหก ก่อนจะไปมาทำความเข้าใจกับก๋วยเตี๋ยวให้มากขึ้นกันดีกว่า ว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้าง ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยรองจากข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักที่คนไทยนิยมกินเป็นประจำทุกวัน ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารประเภทเส้นของชาวจีน ไม่เพียงเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารชามเดียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการเกือบครบห้าหมู่ แล้ววันนี้ก๋วยเตี๋ยวย่านคลองหกจะมีคุณค่าด้านโภชนาการอะไรบ้างล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า หนึ่ง คาร์โบไฮเดรตจากเส้น สอง โปรตีนจากน่องไก่ สาม วิตามินจากผัก สี่ ไขมันจากกระเทียมเจียว นี่เราอุ้มก็ได้สั่งมากิน พออดใจไม่ไหว คำแรกที่ลองมันมีความหวานหอม น้ำซุปปรุงโดยสูตรเฉพาะ กลมกล่อม เส้นนุ่ม แถมเครื่องเคียงเขายังให้มาอีกเยอะด้วยนะ ร้านเขามีให้เลือกได้หลากหลายเส้น แล้วแต่คนชอบเลย ดูจากการกินของอุ้มสิ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยจริงๆ มองในเรื่องสวัสดิ์กันบ้างดีกว่า จุดแข็งไก่ตุ๋นมีความเปื่อย เคี้ยวง่าย เส้นนุ่ม ไม่เหนียว น้ำซุปกลมกล่อม เป็นสูตรเฉพาะ จุดอ่อน บางคนไม่ชอบทานรสจัด บางคนไม่ชอบกินไก่ โอกาสสามารถขยายธุรกิจไปสู่ประเทศอื่นได้ อุปสรรคเมื่ออยู่ในสินค้าแปรรูปอาจมีรสชาติผิดเพี้ยนจากเดิม มีอายุรับประทานได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ถ้าให้มองถึงการขยายธุรกิจไปสู่ตลาดโลก ถ้าเป็นไปได้ควรยกระดับการนำก๋วยเตี๋ยวไก่ไปเปิดร้านที่ต่างประเทศให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้ดูกันไปเลย ว่ารสชาติที่แปลกใหม่และกลมกล่อมเชื่อว่าต้องตอบโจทย์และให้ความสนใจอย่างแน่นอน หรืออาจทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แปรรูปภายในจะมีเครื่องเทศ น้ำซุป เส้นอบแห้งที่ปรุงรสชาติเหมือนดั้งเดิม ก็จะได้ขยายสู่ธุรกิจโลกอีกด้วย แล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ สนใจอยากมาชิม มาได้เลยที่คลองหก ปทุมธานี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายบาย สวัสดีค่ะ